ตึงปะค่ะแล้วก็ยิ้ม
ฉีดหน้า1 สัปดาห์ไปเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาดีๆมันตึงมากเหรอหรือยังไง
ก็มันตึงอ่ะโบท็อกกำลังทำงานนะคะ ยิ้มแบบ ไม่จริงใจมาก เดี๋ยวต้องรอก่อนรออีกจักมือ
แต่เราก็ต้องยอมรับนะเพราะว่ายาแท้ ถ้าไม่ตึงคือไม่ใช่ยานะเป็นน้ำเกลือจ้ะ
ประท้วงค่ะ ประท้วงคลินิกนี้นะคะ ใส่ยาให้เยอะเกินไปทำให้หน้าลูกค้ายิ้มไม่ได้หน้าลูกค้าเล็กเกินไปค่ะไม่ชอบ เอาออกค่ะ
เอาหน้าเล็กเท่ายุง หน้านี้หน้าฝนหน้าเล็กแข่งกับยุงไปเลยค่ะ ตอนนี้ทำอะไรนะคะ เติมวิตามินผิว
ใช่ค่ะดีผิวค่ะ
เพราะคุณแพทย์ออกแดดบ่อยใช่ไหมคะหรือว่ากินเหล้าเยอะ
ใช่ น่าจะหลังๆนะคะ
ของเราจะเป็นบำรุงตับด้วยนะฮะเอาจริงๆค่ะ
แก้ตับแข็งไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เป็นวิตามินรวมบำรุงตับด้วย เพื่ออ่อนเพลียอะไรเงี้ยใช่
เอออันนี้เลิศเลิศมันเติมทุกวันได้ไหมคะ
อ๋อพอค่ะ มันจะหนักไปนะคะ
เพราะว่าดื่มเยอะค่ะ ช่วงนี้นะคะ
ก็ออกกำลังกาย
ดื่มเยอะแค่ไหนหน้าก็ยังตึงอยู่เลยค่ะ ช่วยด้วย
เพราะตึงมาก
ช่วยด้วย